ซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย
ก็ไปซื้อผลไม้แปรรูปป้าต้อยมาน่ะสิ
ผลไม้แปรรูปอะไรเนี่ย ไม่เห็นน่ากินเลย ผลไม้สดๆน่ากินกว่าตั้งเยอะ
อ่ะ นี่ ลองกิน
ประโยชน์ของผลไม้แปรรูป กล้วยประกอบไปด้วยธาตุเหล็กสูง และถั่วมีวิตามินบีสูง มะพร้าวยังมีธาตุแมกนีเซียมและธาตุแคลเซียม กระท้อนยังช่วยควบคุมระบบน้ำตาลในเลือดให้ไหลเวียนดีอีกด้วย ติดต่อได้ที่ ศูนย์ห้าห้า แปดเก้าสี่ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง